ผมนาวาเอก ศิษย์เชฟบุญธรรมครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ยี่สิบกว่าวันได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ขุนศึก ขุนศึกแล้วก็เออจอมพิฆาตเล็กครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ใช่ จ้างยี่สิบห้าครับ
อืมเราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่
น้ำหนักปล่อยไฟต์นี้มาประมาณเท่าไหร่
ร้อยเอหกสิบสองครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับฟุกน้อยเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ออกไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็น้องเขาก็มวยฝีมือเหมือนกันนี่แหละครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เราก็ฝีมือเหมือนเดิมนี่แหละครับผม
ก็ค่อยๆไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
วันนั้นเราต่อยไว้เวทเท่าไหร่วัน
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดวันนั้นเราไปพลาด แพ้ใครนะ
เอป้อมเพชรครับผม
ป้อมเพชรเลยแบบ คาใจด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืมถ้ามีอยากขอแก้มือไหม
ก็อยากแก้มือครับผมแต่ต้องต้องทำฟอร์มก่อน
เนาะ อืมต้องคือมาขยับก่อนอันนี้ก็เป็นไฟต์ที่สองละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้ววันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
น่าจะ ร้อยยี่สิบเก้าหรือเปล่า
อ๋อขึ้นมาแต่ก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็สบายสบาย
ครับ ไม่ไม่มีปัญหาครับ ครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลราชธานีครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากแฟนมวยชาวอุบลซอยเชียร์นำอ้ายแหน่เด้อครับผม มื้อนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม
ต้องเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ